สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำบ้านสวนนะคะ หลังนี้นะคะทุกท่านเป็นบ้านพร้อมสวนนะคะ เป็นสวนยางสวนปาล์มนะคะทุกท่าน ท่านใดกำลังมองหาบ้านสวนก็เข้าไปรับชมแปลงกันก่อนได้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนบาทนะคะ เนื้อที่ หก ไร่กว่าๆค่ะ โฉนดพร้อมโอนนะคะ นัดดูบ้านหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมนะคะ โทรคุยกับผู้ขายได้โดยตรงเลยนะคะ เจ้าของใจดีและพร้อมให้บริการสำหรับตอบข้อมูลทุกอย่างนะคะทุกท่าน พิกัดอยู่ที่อำเภอรัตนภูมิจังหวัดสงขลานะคะทุกท่าน เข้าไปรับชมกันก่อนได้นะคะ บ้านมีขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ บ้านหลังนี้เลยนะคะทุกท่าน เนื้อที่ หก ไร่กว่านะคะ เข้าจากถนนเส้นหลักหน้าอำเภอรัตนภูมิเพียง เจ็ดร้อย เมตรนะคะ และเลี้ยวซ้ายประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ถึงแปลงที่ดินเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อผู้ขายหรือว่าเจ้าของที่แปลงนี้นะคะ ไว้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถโทรคุยรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนมาแนะนำไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ